สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนสบายดียามแรง อ้าว <laughs> พอๆกันนี้แล้วพี่น้องกับสองสมุไรไกลถิ่นพี่น้อง เมื่อนี้กะ โลกะ มือแรกพี่น้องเอ้ย มือตำอิดเลย โลกะม้วนม้วนพี่น้องผู้ ใส่กุนกุนกุน ลูกชายกับมาโลกซอย ลูกชายก็มาโลกน้ำมืออื่นจะไปได้มาโลกนี่มืออื่นจะไปโรงเรียน
ไปได้วะ
เพิ่นก็โลกเป็นได้
ตรงไงมา
นี่พ่อใหญ่มาเลย บอกแล้วไหม
ยังไงเราบอกคือ
บอกได้ไหม
เจ้าก็มาลบติ
<laughs>
ง่ายอ่ะ มันง่ายกว่านี้เด้
บ่พาเอาเข้าเขากองงัวก็ให้มัน ให้มัน
โอ้ยเฮ็ดแห้งเลยเอามันตา
กะงามงามพี่น้องเอ้ย ผู้ดีดำผู้ดีกีบงามงาม
มาเด้อมาเด้อ
อืม นะคุณนะ
ใบก็ข้อเลยนี่ มันไหล
ลกที่ละกกเด้อลูก
เขาเอาเข้าก็มืออื่นก็ปล่อยออกไปเลี้ยง
อืม กะเถาแม่ ก็จะเจอลกกะสี่คน กะงามงาม ลกง่ายอีกสามพี่น้องเอ้ย มันดีบ่แล้วขาตั้งกล้องมานำ เด้อพี่น้องลกกะ ลกกะลูกชาย บ่แล้วขาตั้งกล้องมานำพี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> พอแล้วลูกป้องไว้ไม่ใหญ่ ลกมือเดียวบาดนี้ ทั้งจับอัน <laughs>
เอาลกลก
ใส่กุ่นกุ่นกุ่นพี่น้องเอ้ย
ก็เปลือง
ลูกสาวไห้สาวนา ต้องลกกะเป็น โอ้ ใหญ่เลย วันที่เช้าเดือนสิบเนี่ยก็ฮอดพอดีสิบปีแหละพี่น้องเอ้ย อายุสิบปีแหละ ทำไมเพิ่นมัดกะ กะพอดีดำพอดีงามพี่น้องเอ้ย
ข้าวข้าวกูก็
กล้าเด้อ บ่ได้ค้าตั้งกล้องแต่หาเนี่ยหาแนวมาตั้งกล้องจนได้
นกออกมาด้วยอ่ะโอ้
กางามงามพี่น้อง
ก็แม่มึงกินกับข้าวกลาง แล้วก็เป็นงานกา ตายไปมา งานกาอ่ะ มึงเลยอ่ะ เขาก็เมื่อบ้านบอกคุณ
นี่
เออ
หึ
เขามาเอง
โอ้
เนี่ยอะไรนะ ตู้บอก ว่าคือสิ่งของสิ่ง
บืนกระด้ำหน้าเลยพี่น้อง มันนี่ลกกะ
มันก็ลกนะพี่
อืม ฮะ เขาหักพายแล้ว มันบอกกระดูกใจแล้ว ดูกใจนะมันยังมีน้ำหองน้ำเอือก็มี เป็นห่างก็มี
นะไปบอกไปไป
อีร้อยได้สนะ อ๋ออีร้อย
ข้างมาเขาเขาว่า
บ่ดามก็น้ำสิแห้งเบิดปลาเลยพี่น้องเอ้ย แดด
ตกเออ
อากาศร้อน
มันมีคนก็ทั้งเฮานี่ทั้งอื่นบ่มีไง
มาอยู่อยู่ไทยผัดตกเด้
อ้าวเขาเห็นคนเทียม
บ่
คนเทียมมาเหาะเฮา มันจะตกเป็นบ่ คงอำ ว่าพระงำพงงำ กลางเดือนนี่ไป
อืม
ไว้เก็บหัวบ่
เป็น
ลูกชายก็บ่สบายเป็นหวัด
กินกินสาเบิด
อืม
โอ้ตัวมันมาอยู่พี่แล้วก็ง่ายมาพี่
แล้วเนี่ย วันเอาบ่ได้
อืม มันก็ตีใส่ดากเบิด
น้ำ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 
อืม
อืม ยับยับยับ เพิ่งไปตะวันมา
ดูดดูดดูด
<laughs>
อีกทีอยากทำงานจ้างเราไปทำงานงานข้างนั่น ข้างจ้างมือ เออ ก็งานยิ้วก็แล้วแต่ เขาว่าบ่อยากไปงานข้างไงจังว่าไม่รู้กล้าตัวเอง
อืม
อยากทำงานตัวเองงานพะบก
น้ำบกสิบดปลาเลย
ฮะ ผู้หายผู้
นี่ เอากระถางมาตั้งเอาพี่น้อง <laughs>
ไปปุ้งใส่ก้ามา ใช้ให้มา
มาเบิ่งกันพี่น้องมื้อนี้สิสิได้จักสิบ หากมาลก
อยากแก้ครับบ้า ไม่คม
เพราะว่าหากะมุงอัน ไอ้ หลังคาคอกงัวหากะแล้ว
เดี๋ยวอะไรมาครับ อ้าว พวกมึง
ที่ห้ำอยู่ มันจังหวะเนี้ย
ข้าวคือน้อย
ที่มันหลบนะ
ไป ไม่ใช่
ที่
อืม
บนเนี้ย
ว่าคือน้อยมันกำลัง ไม่บวช แต่กำลังบวช
มันข้ามหน้ามันออกเนี่ย
ออกแล้ว อืม
โอ้ เขาพูดตรงนี้เหรอ เจ็บขังเจ็บคอเลย
ป๊าด อายเด
บอกขาบอก
้
บอกขาบอกถูก
<laughs>
งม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 
มันแล้วมันเป็นก้ามันข้าวมันมันบ่เป็นก้าเราบ่ได้สนใจ
อย่านะ อยู่ซื่อนะ
นี่จะมุมหนูบอกคือ ได้แล้วก็ เสียงเสียงหัวหัว เขาบอกคือแค่
หมดเลยบ่ครับ
นี่ไงนี่ไงบอกให้เมา
บอกว่าบอก
อย่าไปชูนเด้อ
มาบอกตั้งอยู่
อย่าไปชูนเด้อนะ
ที่ไปสิบสองโมงจะถึง
แนวกินก็บ่มีเนาะจ้ะ
ก็แบบไม่หา แต่เขาไปแบบไม่เหม็นดำๆของจริง
เจ้าสิกินปลาแดกกันบ่เฮาสิกินหมี่ได้เฮา
โอ้ ก็แบบก็มาคือว่าที่เออ
มีมันก็จะ
บอก
งานแล้วเนี่ย
มันหลวดจะเกลือเลย มันหลวดจะเกลือ
มืดบ่เฮ้ย แนมไปดู
มัน ทำให้มือ มันจะเริ่มนั่น
ตะเวนตกมุ
อืม มันสั่น
อ๋อ
จะดึงลายมันขาดตัวมันเป็นควาย กัดกินกัดกิน
อืมควายอะผูกมันควายควายนะ
อ่าถาวร
ผูกคุณบ่
ง่ายง่าย
เขาไปทางท้ายผูกบ่
อืม ดูที่ไทย
ไม่ดีเลยรักเลยแต่เขา
เจาะแค่
มันมากินก็เขาหนีดอกหนา
แต่ละเมื่อค่ะ
ลูกมาผูกเขาพกขาตามบ่คืนมาของเขาเขา
นี่ เขาก็ให้เจ้าฟ้าเขาเฮ็ดเองไว้เขายังแดงอยู่เขาบ่ได้ให้เจ้าเฮ็ด
เขาทำทางเนี่ยเนี่ยนี่ ผูกเขาเขา ไม่ได้ก็มาก็ไม่ ว่าทำทายกุมงมงเกลือของเขา บกเกิดผมหัวงามเอา ก็ล้อก็บอก
มันไม่อะไรอยู่ที่นี่
แกลกเลยเลย
ขอบ เดี๋ยวไป
กะงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เอาเด้อพยักลกกาซอย คู่ละห้าบาท <laughs> อยู่พี่เขาจ้างคู่ละห้าบาทเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าจ้างดับนะ คนละ คนละเท่าไดแม่ แล้วแต่บางบางบาง บางเจ้า
บางคน บางคนจ้างหาอาทิตย์บางคนก็สองร้อย
บางเจ้าก็จ้าง บางคนก็สองร้อยบางคนก็จ้างร้อยกว่าบาท บางคนก็จ้างร้อยแปดสิบบาทเนาะ ร้อยแปดสิบบาท
คือเอาขี้ดินมาโปะไว้ ก็เศร้า
ดีแต่ว่ามันแห้งพี่น้องมันบ่เปียก ลกกะอะไรคันแห้งๆแบบนี้พอดี จนมืดเลยพี่น้องเอ้ย ได้กะ ตอนนี้ค่ะหกโมงกว่านิดหนึ่ง หกโมงเย็น ได้กะประมาณ ห้าสิบพี่น้องได้กะห้าสิบมัด มาหวังหาโมง หาโมงแรงพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่ง ได้กะห้าสิบมัด กับทำแม่ โอเค คลิปนี้ก็จนคำจนมืดพี่น้องเอ้ย คลิปนี้สาวบัวไลขอจบเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันใหม่สบายดี